ตามมานี่เลยนะ
ไม่ใช่ครับเหยื่อผมบิน
ผมนึกว่าตามมาถึงนี่เลย โอ้ลมเริ่มกวนละ ตีไม่โคตรโต้ลมไม่เยอะ เดี๋ยวก็ฟูเดี๋ยวก็ฟู ชิบหาย อะไรจะขนาดนั้นวะนะ <laughs> โดนหัวพอดีเลย โอ้โห
การเองนะ
ครับ ไม่น่าจะนั้นได้ด้วย อ๋อ ได้อยู่เนี่ย จะหลุดนะ ตัวหน่อยเดียวเนี่ยเนี่ย ตัวเล็กน้อยเดียวแรงเยอะจังวะ เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก มานี่สิ โอ้ อุ้ยเกือบโดน โดนลูกกระตาไว้พี่
จำเหลืองว่ะครับ
ฮะ
จำเหลืองมองว่ะ
นี่ครับเป็นปลาจิบนะครับผมตีเหยื่อใต้น้ำนะครับ ก็ไซส์อยู่ประมาณสักโลกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ สาย PE นะครับ Air Gear PE 3นะครับ คัน Air Gear Titanium XT นะครับเวท 12-25 นะครับ รอก Air Gear Spiral นะครับผม ก็ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยครับสุดยอดครับผม
เอามาแต่ขี้เกียจ เพราะว่าผมไม่ค่อยตีถูก มันบอกแล้ว
เริ่มแล้ว เหี้ยปวดฟันไม่ใช่เลย หายละ ฝูงหายละ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วตัวเดียวอะ
ใจแล้ว
แต่ประเด็นคืออันนี้ไงพี่ เฮ้ย โดนแล้ว อันเนี้ยโดนของจริงโอ้โห อันเนี้ยโดนของจริง เมื่อกี้ฟุก อันเนี้ยโดนของจริง เอาถือว่าเป็นปลา ถือว่าเป็นปลา โอ้ย เบรกแน่นมันทำให้คัน สุดยอดหลุดพอดีครับ โอ้โห อันเนี้ยโดนของจริง เมื่อกี้ฟุก
จะเลยลงไปแล้ว
ได้ปั่นก็ถือว่าแบบ นั่นแหละ คือสำเร็จ